ในข้อหาลักทรัพย์ในเวลากลางคืนโดยแปลงตัวหรือปลอมตัวเป็นผู้อื่นมอมหน้าหรือทำด้วยประการอื่นเพื่อไม่ให้เห็นหรือจำหน้าได้ในเคหสถานสถานที่ราชการหรือสถานที่ที่จัดไว้เพื่อให้บริการสาธารณะที่ตนได้เข้าไปโดยไม่ได้อนุญาตนะครับหรือซ่อนตัวอยู่ในสถานที่นั้นโดยใช้ยานพาหนะเพื่อสะดวกแก่การกระทำผิดหรือการพาทรัพย์นั้นไปหรือเพื่อให้พ้นการจับกุมนะหลังจากนี้จะพาไป ทำบันทึกจับกุม เข้าใจไหมครับ
จับผมเลยเหรอ
ฮะ
จับผมเลยเหรอ
เอาแล้วเราไปทำอะไรไว้อะ
มึง เราไป ก่อเหตุอะไรไว้
ไปเอาฝาเหล็กมา
ฝาเหล็กอะที่ไหน
ครับ ที่พระมงกุฎ
โรงพยาบาลพระมงกุฎ
ครับ
แล้ว เอาไปทำไมถึงต้องไปเอาที่นั่นอ่ะ
ผม เขาจะเขา คนเขาพาไม่ใช่คนหรอกให้เขาให้พาเข้าไปอะ
ใคร
มองไม่เห็นหรอกครับ
มองไม่เห็น
ใช่
แต่เขากระซิบมึงตลอดเนี่ยเหรอ
ฮะ
กระซิบว่าให้มาเอาที่นี่
ใช่
แล้วยังไงต่อทีนี้ ชื่ออะไรอ่ะเขาชื่ออะไร เนาะ นะเขาชื่ออะไร
ชื่อ
ปู่อะไรนะ
คือเจ้าที่เจ้าทาง
จะอ๋อเจ้าที่เจ้าทางให้เข้าไปเอาที่นั่น
ใช่ใช่
แล้วพอเอาที่นั่นแล้วเอาไปทำอะไรต่อ
ผมก็เอาเก็บไว้เอาไปขาย
จะขายได้กี่บาท
กี่บาทผมก็ไม่แน่ใจ200-300เลยมั้งถึง
แล้วเอาตังค์ไปทำอะไร
เอาตังค์ไปใช้เนี่ยครับไปใช้ไปกินเลี้ยงตัวเอง
ใช้ทำอะไร เหรอ
ครับ
ทำมาบ่อยยัง
ก็ไม่บ่อยผมไม่ก็ไม่บ่อยอะครับ
ทำไม่บ่อยนะ
ไม่บ่อย
รับสารภาพนะว่าเป็นคนทำนะ
ใช่ครับ
โอเค